เลขาธิการกพฐเปิดงานสะพานสู่ภาษาจีน เมื่อวันเสาร์ที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดอกเตอร์อัมพรพินะสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันประกวดสุนทรพจน์และความรู้ภาษาจีนระดับมัธยมศึกษา สะพานสู่ภาษาจีนครั้งที่ สิบสี่ รอบคัดเลือก ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้องสตูดิโอ สพฐ โดยมีนายขจิตพันธ์สุวรรณสิริภาคผู้อำนวยการโรงเรียนศึกษานารีเป็นผู้กล่าวรายงาน โดยการแข่งขันครั้งนี้เกิดขึ้นเนื่องด้วยสำนักงานส่งเสริมการเรียนการสอนภาษาจีนนานาชาติ สาธารณรัฐประชาชนจีน ได้มีนโยบายส่งเสริมการเรียนการสอนภาษาจีนให้ก้าวไกลไปทั่วโลก ได้จัดเวทีการแข่งขันประกวดสุนทรพจน์และความรู้ภาษาจีน โดยให้ทุกประเทศคัดเลือกตัวแทนนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันเพื่อเป็นการสร้างสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศ ซึ่งในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการส่งเสริมประสิทธิภาพการเรียนการสอนภาษาจีนแล้ว ยังเป็นการพัฒนาศักยภาพสู่ความเป็นเลิศของนักเรียนในด้านภาษาและการแสดงออกอย่างเต็มที่ด้วย ท่ามกลางการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ทำให้การจัดการประกวดในรูปแบบออนไลน์ โดยมีโรงเรียนต่างๆ สนใจเข้าร่วมการประกวดครั้งนี้มากถึง ห้าสิบ โรงเรียน จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน และคัดเลือกให้เหลือเพียง ห้า คนในรอบนี้ เพื่อเป็นตัวแทนระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เข้ารอบชิงชนะเลิศประเทศไทย เพื่อคัดเลือกเป็นตัวแทนประเทศไทย ในการแข่งขันในระดับนานาชาติต่อไป
紧密的中国东盟命运共同体，共同建设。